ไปที่นี่เอ๋เอาแจ้งว่าบัด
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ หลังจากเข้าไปโคราชมานะครับ ไปโคราชไปหาเฮียโก เอส พี อี นะครับ เพื่อไป ทำ สั่งทำ ชุดไมค์ชุด stage box นะครับ แล้วแล้วเขาก็มาแวะนี่ครับ ชอช้างครับชอช้าง Audio System นะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ใหญ่ของเรานะครับ มาคุยกันเรื่อยเปื่อย <laughs> เป็นไงครับพ่อกระแสตอบรับ
กระแสตอบรับก็ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
ทู่ ดีนะครับ
ดีอยู่
มือนั้น
ใครเนี่ยอยู่ดอกคนโทรมาถามอะไรอยู่
ครับ ครับ โทรมาถาม
โทรมาถามเลยสิ
<laughs> ครับก็ รับรองครับนี่ โปรเจกต์เสื้อไผ่หลายๆอย่างนะครับพ่อ
มา
ครับ
ที่นี่เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ครับ
วิจัยหลายอย่างอยู่ปีนี้มันมีเวลา
ครับ
มันมีเวลาวิจัยอยู่เพราะว่าเอาเอาบ่ค่อยได้ไปนำเขาไอ้
ครับ
รถแห่น่ะล่ะนี่มันก็เลยมีเวลาคิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ครับ
หลายอย่างอยู่ดอก
มื้อนี้ ครับมื้อนี้ก็มาคุยกับพ่อเรื่อง เอ่อ super high ของเรานะครับว่าเราสิติดตั้งหม่องใดหรือใส่วางใดใส่ดอกอีหยังนะครับ ก็ กำลังหาหม่องใส่กันอยู่
มันต้องตั้งเครื่องตั้งเครื่องแล้วก็
ครับ
ลองว่ามันสิได้บ่
ครับ
สิเอาปากตัวใดมาไก่มาไก่
ครับ
มันมีนะ ปากลางตัวไปบ่ไกลแล้วลมพัดก็หายเด้
อืมแล้วก็เบิ่งเรื่อง phase มันพร้อมเพราะว่าเรามีเสียงแหลมอยู่แล้ว
แม่น แม่น
นะครับ มันเป็นปากคอยซอดนะครับ ของไอ้อเมเจอร์นะครับเราก็ต้องเบิ่งเรื่อง phase ของมันอีกโอ้ยหลายอย่างครับ
การเดินทางของมัน
ครับ
มันเป็นจั่งใดมัน อู้หลายอย่างถ้าถ้ามีสามอย่างก็เดินทาง คนละเที่ยเด้
ครับ
ตอนเนี้ยมันมีอยู่สองอย่าง
อ่า ครับ
ตอนเนี้ยอยู่อยู่อยู่พวงเนี่ยมันจะมีอยู่ปากเสียงแหลมอยู่สองอย่าง
อ่า ครับ
เอ่อ unit มันจะมีอย่างเดียวแหละแต่ว่าปากมันจะมีสองอย่างปากสั้นกับปากยาว
อืม
ปากสั้นก็คือจะติดอยู่ในตู้
ครับ
ปากยาวคือตู้คือตู้โฟไฮ
เอาเอามันคนละปากเหรอครับ
คนละปากครับ
เอาเหรอ
อ่า
ผมไม่เคยแกะเบิ่งจักเทื่อ
ปากอ่า อยู่ในตู้โฟไฮเป็นปากสองเจ็ดสองสามของพี่ออดิโอครับ
อืม
คอยาว
ครับ
ส่วน
ตัวตัวไฟเบิร์นบ่
แม่น
อืม ครับเอาผมต้องหูได้เลยว่าคนละปาก
คนละอย่างกันนี่ อ้าว
เออบ่เคย
มันคนละปากครับ
ผมไม่เคยแกะเบิ่งจักเทื่อมีหน้าที่เปิดอย่างเดียว
ถ้าเกิดเขาเอาไปใส่อีกเป็นปาก อย่างที่สามเลยนี่นะเป็นเป็นเป็นชนิดเป็นชนิดที่สามเลยนี่นะ
อืมมีสามปากเลย ครับ
ทีนี้การเดินทางคือเป็นยังไงมันที่เสียกันบ่
ครับ
มันมีอีกเด้
ครับ ครับ
ทีนี้ ก็อยากเบิ่งอยากเฮ็ดเบิ่งอยู่เดี๋ยวให้เฮ็ดแล้วก่อน สิให้สิจับเบิ่งอยู่ว่า
ครับ
อ่าเอ่อเสียงแหลมอยู่ในตู้กับเสียงแหลมตู้โฟไฮเนี่ย
ครับ ครับ
ลองเปิดคนละเที่ยน่ะมันสิมาทันกันบ่
อืม
อ่าเราต้องเราต้องวิจัยไปถึงขนาดนี้เลยเด้
เออต้องหาค่า delay มันอีกก่อน
แม่ต้องหาค่ามันได้ว่ามันสิได้บ่
ครับ ครับ ครับ
อ่ามันมีหลายอย่างเด้
นั่นแหละ เดี๋ยวก็ โอ้ย
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราเออครับก็
อืม
มียังให้พี่น้องติดตามแน่นอนครับ
นั่น
มันต้องบ่แม่นเอามาปึ๊บแล้วเปิดโหลดบ่แม่นเด้อครับ
เออแม่นเราต้องหาค่าเบิ่งว่ามันได้บ่หลังเที่ยเพิ่นเฮ็ด network มาแล้วหาเที่ยเพิ่น match มาใส่กันแล้วก็ก็คือดีไป
ครับ อืม
แต่ว่าถ้ามันบ่ได้อันนี้งานเขาเลยเด้
อืม
เออถ้าบ่ได้
ตัวนี้ผมน่าจะเอาเป็นแบบว่า
อืม
เอาเป็นอีกไล่หนึ่งเลย
อีกรายหนึ่งก็เฮ็ดอีกแค่นั้นอีกอย่างหนึ่งไปเลย
แมน แมนอีกไล่หนึ่งเลยครับเป็นเป็นอีกเสียงหนึ่ง
แม่น บ่แม่น เฮ็ดรายหนึ่งก็ก็เข้าใจแต่ว่าต้องเช็คอันนั้นก่อนคือกัน
เออต้องให้มันแมทกัน
ต้องหา ต้องหาค่าตัวนั้นก่อนคือกัน
เออต้องให้มันไปน้ำกัน
แม่น
ครับ
มันต้องเป็นไปอย่างนั้น
นั่นแหละ
หลักการของมัน
ครับ
บ่มีหลักการให้เว้าไปอีกได้นี่เว้าไปอีกได้นี่ก็ได้
มมีละกัน คิดว่า
คิดว่า
น่าจะเป็น
น่าจะแม่น
ครับความน่าจะเป็น
อืม
อ่าผมมาเนี่ยเป็นมันเป็นเป็นหลักการแบบว่า หลักการที่ไม่ใช่หลักการ
นะ
เออหลักการที่ผมเป็นหลักการเนี่ยเป็นใช่ใช่ความน่าจะเป็นนะครับ
ลิศอลิสอลิส
ทางอย่างไปตามหลักการก็บ่ได้คือกัน
อืมครับ
อ่า
เดี๋ยวประตูจะทับลูก
บางอย่าง นะครับ
มามามา
มันมันมันหลายอย่างสิ่งหลายอย่างที่เขาแต่มันพิสูจน์พิสูจน์ได้อยู่เด้
ครับ
อ่ามันพิสูจน์ได้เด้
อ่า
พิสูจน์ได้
ครับ
พิสูจน์ได้
ไม่เอาลูกไม่เอา
อืม
ล้มทับเลยนะ
แต่ ปีนี้นะครับก็เท่าที่พี่น้องเห็นแล้วครับก็ยังเหมือนเดิม
ป้าป้าป้า
power
อ่า
low ก็ยังเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับช้าง Audio System นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
ของลำเบินโชว์นี่ไม่ไม่เบิร์ดนะครับ
แม่นไม่หมดไม่หมด
ของใหม่หมดเลย
ของใหม่
ป้าป้า
ครับไม่เอาลูก
โชว์ใหม่
โอ้ยมาดื้อให้เย็นนี่
ไว้มันเดี๋ยวมีการไว้นะมัน
เออ เออย่ำพอพอทายนี่กับว่าดื้อ
ไว้ นี่
อืม
ไว้ คนหน่อย
นะครับเมย์ก็เลยมาแวะเล่นกับพ่อช้างนะครับมาสอบถาม
มันต้องมันต้อง มาปรึกษากันหารือกันมันมันไปไปไปมันแล้วฮอดยามมือ
ครับ อ่อนมือเออ
ไปฟังให้แน่ที่ไปฟังฟังเดี๋ยวแล้ว นี่เป็นหยังมันก็แก้ไขบ่ได้เหรอที่ไหนมันอืม
ครับ เนี่ยเดี๋ยวคือนี่นะครับปีนี้เขาก็อยากให้มันออกมาดี
เนี่ย
นะครับ คือพอว่าครับว่ามีดีที่สุดแต่ว่าจะทำให้ดี
แม่น จะทำให้ดีแต่ดีที่สุดไม่มีในโลก
ครับ ครับ
ให้ให้ให้จำคำนี้ไว้ว่าดีที่สุดไม่มีในโลก
ครับ เนี่ยนะครับเขาว่าเขาดีแล้วมันก็ยังอาจจะมีสิ่งที่มันดีเออเก่งที่สุดก็มีครับ
คนเก่งที่สุดกับบ่มี <laughs> นั่นแหละ
คนหูเขายังมีอีกหลายครับ
โอ้หนูก็เขามีหลายครับมีหลายเก่งก็เขาเนี่ยหลายเลยเขานี่ซ้ำหางวาวหางถ้าแม่นหางวาวยาวๆเดี๋ยวว่ามันพุ่นเหรอสุดๆเขาพุ่นเหรอ
แมน แมนครับ แมนอันนี้อันนี้อันนี้ผมคิดว่าเสมอว่า
อืม
คนเก่งก็เขายังมีอีกหลายครับ
อู้หลาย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 เที่ยหลายเที่ยอย่าว่าว่าหลายเที่ย
แมนครับ บางสิ่งบางอย่างเขาหูเขาบ่หูบางสิ่งเขาหูเขาบ่หูจริงๆนะครับ
เมียน
แมน
เมียนอยู่หรอก บ่บ่แม่นเขาเขาบ่ฮู้หรอกเข้าใจคนละอย่าง
แมนครับ
เออเขาอยู่กับมันโดนเขาเขาที่เขาเฮ็ดได้
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าเขาไป ไปเก่งมาได้ใส่บ่ได้ไปร่ำเรียนมาได้ใส่คือเขาอยู่
ครับ
โนโนโน
กับมันไง
ครับ
เขาเขาเขาอยู่กับมันโดนซื่อๆ
ป้าร้อนไหมนะ
ไม่ร้อนหรอก
อืมจังซี่
ครับ
มันบ่มีหยังดอก
แม่นเลยนะครับ
เฮ็ดหาไป ผิดแน่ถูกแน่ผิดก็แก้ไขไหม
มันโมเมนต์กับเฮ็ดไหมนั่นนะครับ
มันบ่แม่นก็เฮ็ดใหม่เนาะเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดหาเด้อเออก็มัน
ครับ
แม่นก็เออมันเป็นจังซี่ว่าแม่นบ่
ครับ
แม่นบ่ แม่นบ่คือกันแหล้ว
อยาก ครับอยากให้พี่น้องติดตามปีนี้สำหรับสาวน้อยลำเพื่อนโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
ตู้โหลชุดเดียวกัน
แมนครับ
เอ่อ power base
อันเดียวกัน
ก็อันเดียวกันถือดังคือกันต้องดังคือกันทุกอย่าง
ครับ แมนครับ ผู้จูนกับผู้เดียวกัน
ทุกคนทุกเดียวกันต้องแซ่บ
เออต่างกันแค่มือมิก
อืม
คนถามมาหลายมือมิกเป็นไผมุ่งสองถามมาหลายแห้งอย่าคิดตาแห้งผมก็เลยอุบไปก่อน
อืม อืม
เอออย่าพอนบอกผมจะเป็นช่องแรกที่ไทยเพราะผมอยากได้ยอดวิวหลายกว่าหมู่
มันบอก <laughs>
ผมสิดักตัวแล้วไว้เลยเออผมสิดักตัวแล้วไว้ว่าไอ้อย่าเฝ้าไปไทยช่องใดวะเถอะ
เออ
มาไทยช่องผมก่อนถามเบิ่งช่องผมครับ <laughs> ช่องแรกเปิดตัวมือมิกสาวหน่อยแล้วเบิ้ลโชว์ผมสิดักตัวไปก่อนเลย
อืม อืม
พอผมพอผมเป็นคนพาเรามา เออ
อืม
ผมสีไทยแล้วก่อนหมู
อ่า
เออ พอโอ้ย
<laughs>
เออ พอพี่น้องถามมาหลายครับว่าไผ นะครับเป็นมือมิกสาวน้อยลำ
อืม
อย่านะลูกอย่านะ
เพลินโชว์
อืม
นะครับ
เดี๋ยวล้มทับ
ก็อยากให้พี่น้องส่งให้กำลังใจ
เดี๋ยวมื้อวันที่ สามเอ็ดจ้ะ
สามเอ็ดใช่ไหมเปิดวง
วันที่สามเอ็ดเอ่อ
สามเอ็ดใช่ไหมเปิดวง
ใช่สามสิบเอ็ด
สิงหาคม
อ่าครับ
สามเอ็ดสิงหาคมนี่ได้ฟังได้เบิ่งแน่นอน
มามาหาแม่มา
เดี๋ยวเบิ้งแน่นอน
ว่ามือมิกเป็นคนใดคนใด
มือพี่เป็นไผ
อืม
บอกผมสิเปิดตัวก่อนอยู่
เด้
ถ้าไปไทยมือนั่นอ่ะผมไปไทยมาท่านดอก
บ่บ่ได้ดอกบ่ได้น้ำหมู่ดอก
เพราะผมก็ท่ายากเห็นนั่นเห็นนี่
เออ
ผมได้มาท่านมูถอยู่หน้างานผมสิไทยก่อน
เออ
no no no
เออ
เออมีแนวเล่นดีนะ
เออหมุนหลุดของ ปู่แล้วลูก
ตอนนี้ไม่เอาไม่เอา
นั่นแหละผม พี่น้องได้เบิ่งก่อนแน่นอนเพราะว่าเขาต้องตั้งวิธีก่อนสามมือ
อืมแม่นแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
อยู่แล้วครับตั้งวิธีก่อนสามมือ
มันต้องเซ็ตเครื่องก่อนอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่นครับ
ต้องเซ็ตเครื่องก่อนอยู่แล้ว
แต่ปีเนี้ยผมอยากเฮ็ดทุกอย่างให้มันแล้วแล้วไปเลย
อืม
คือปีที่แล้วไปออกงานมินิหลาย
อืม
งานมินิเต็มสามเดือนเอียนเดียครับ
อืม
บ่มีเวลาเฮ็ดผมมาต่อสายลำโพงบางสิเปิดวงนี่
เงินด้วย
ปีที่แล้วเว้ย มานั่งขันสายลำโพง
อืม
บางสิเปิดวงพอบอโจเพิ่นไอ้รับงานมินิ นะครับปีนี้ก็เลยรับแค่เจ็ดงาน
เออ
เออเอาแขนๆเลยหลังจากนั้นมาให้ทุกคนมีเวลา ได้ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแดนเซอร์ก็ซ้อมลงไปนักร้องก็ร้องลงไป
แม่นแม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ดอกต้องเฮ็ดต้องต้องเฮ็ดจังซั่นแหละค่อยค่อยค่อยถูก
ครับ เนียนครับ
เพราะว่าคำว่าคำว่าคำว่าพักวงนี่ก็ต้องพัก
เนียน
เตรียมตัวเตรียมของเด้บ่แม่นว่าพอพักวงปุ๊บก็พากันไปนู่นนี่นั่นทีนี้พอยามเปิดฤดูกาลมามันบ่พร้อมเลย
เตรียมตัวครับ ครับมาเจ้าใช่กันเอาบ้างนี่
มันบ่ได้ถ้าแบบนั้นบ่บ่ได้มันไม่ใช่
ครับ ครับ
คำว่าปิดวงเนี่ยคือก็คือก็คือปิด
มาเตรียมตัว
มาเตรียมตัวไหมเตรียม
อ่าครับ
มามาลูกมา
สิ่งเตรียมของไหม
เตรียมตัว
เออเตรียมของเตรียมสิ่งเตรียมของไหม
ครับ
จะอีถูก
แล้วลำเพลินโชว์นี่เริ่มใหม่ทุกอย่างนะครับ
อ่า
คือเริ่มใหม่ทุกอย่างเวลาผมมายังหน่อยเด้
นั่น
สามเดือนสองสามเดือนนี่
ป้า
ได้อย่างมาเนาะบ่นะ
ได้ยังเนาะ
เนี่ย
ยังมึนคือพออะไรลูก
เนี่ย
ขี่อันไม่
เนี่ย
โอ้ มานั่งพ่อดีๆ มามาเข้ากล้องอ่าเออเอา
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
เออ นั่นแหละครับก็อยาก มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
นี่
นะครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอนอยากให้ทุกคนอันนั้นคือ มือปิดวงน่ะเป็นการทดสอบ
ทดสอบไปซื้อ
ทดสอบไปซื้อครับเออทดลองว่ามันจะออกมาแบบใด
ทดลองไปซื้อ อืม
มียังไงปรับแก้แก้ไขครับ
แม่นเพราะจากขาก็เก็บเก็บเก็บข้อมูลน่ะเก็บคักเก็บเนี่ยเก็บจนแจ้งขาตาจนเจ็ดโมงมัน
ครับ อ่า เดี๋ยว นี่มาจันผมไม่เคยเห็นมาห่างอยู่มาลำเดินแจ้งที่เดียวที่มืออะไร
แม่น แจ้งโคโลแล้วมื้อน่ะอืม
นั่งแจ้งโกโลตัวผมบ่ไหวเดี๋ยวผมลุกจากพ่อแล้วเนี่ย
อ่า
ผมบ่ไหวผมสินอกแล้ว
อืม
บ่ไหวบ่ได้นอนสองมือเนาะสามมือ แล้วมันขาดของผู้ลูก
อะไรนะนะ
โอ้ย นะครับเพิ่งเห็นมาสร้าง นั่งจนแจ้งอีหลีครับมือนั้นนั่งกระบอดยวนทั้งหน้านะครับ
แจ้ง แม่นแจ้งแจ้งโคโลเลยมื้อนั้น
ครับ
ว่าเราวิเคราะห์เดะเราต้องวิเคราะห์ว่ามันเป็นจั่งใดเราสิแก้ไขอิหยัง
เสียง ครับ
มีจุดใดจุดด้อย
อืม
ซี้นะ แล้วเราบ่เก่งเนาะเราก็ต้องใช้เวลาเนาะ
เนี่ยครับต้องหาหาหมองมันนี่ครับ
ต้องหาต้องใช้เวลาแม่น
ต้องหาเมื่อก็ว่าครับพี่อาร์มนะครับคนจูนระบบก็
อืม
หลายอย่างอยู่ครับ
เอาให้ป๊า
มีหลายอย่างที่เราต้องเฮ็ดใหม่
อืม
นะครับ ไปเฮ็ดใหม่เมื่อนั้นก็ จะกสิอธิบายเนี่ยมันหลายอย่าง
อืม
<laughs> ครับก็อยากให้พี่น้องให้กำลังใจวันที่วันเปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสิงหา
ไม่ดึงไม่ดึง
นะครับเฮาสิปรับปรุงแก้ไขหรือมีหยังที่ให้พี่น้องเสื้อไผ่อยากพี่น้องมาติดตามระบบเสียงทั้งไฟเสียงสีทั้งระบบเสียงปีนี้เสียนนท์บอลนนท์ของเฮาลงทุน แบบ
เสียบไม่ได้ลูก
อลังการงานสร้าง
อืม
พ่อละเด้อพ่อละเด้อมาจัง <laughs> พ่อละเด้อพ่อละเด้อ นะครับบ่มีหยังครับเพิ่นว่าเพื่อเสียหน้าบ่ได้ครับ
อืม แม่นอยู่ดอกแต่ก็แต่ก็ ก็สมกับที่ อั่นตั้งใจอยากเฮ็ดอยู่ดอกตู้เบียดเบียดก็ได้
ครับเมื่อนั้นก็
อืมสมสมอยู่ดอก
ครับ
ก็บ่บ่ บ่แม่นว่าดีกะด้อกะเดี้ยดอกก็ก็
ก็ ขอบ่ขี้ไล่
ก็บ่ขี้ร้ายอะไคแหน่
<laughs> ครับ
เออก็พอฟังเติบอยู่
ก็เป็นที่พอใจระดับหนึ่งครับ
แม่น <coughs> เราต้องพอใจไหมเพราะว่าเรา
ครับ
เราคนตาสีตาสาไหมเราไปเฮ็ดไหม
อ่าตั้งใจเฮ็ดตรงนั้นออกมา
เพื่อนเพื่อน มาอุ้ยอลิสไม่เอา
เราตั้งใจเฮ็ดมันออกไปไหมแล้วนี่
ครับ
<coughs> พอเราตั้งใจเฮ็ดออกไปแล้วบัดนี้ คนฟังเพิ่นเป็นคนเว้าเอง
ครับ
ไปจับพ่อไอเสีย
เดะเขาบ่ได้เป็นคนเว้าว่ามันดีไหม
เขาก็ถามเขาก็ถามคือกัน
เออเขาก็ท่าฟังให้คนว่าว่าจั่งใด
ถาม ถามว่าเพิ่นสิว่าจังได
แม่นจั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นไปฟังนำหลายๆคนเพิ่นเพิ่นเว้าเองของมันออกมาว่าเอ๊ะความเสียงความถี่นี่มันตู้เทอร์โบมันบ่น่า
ครับ
อลิส
มีออกมาจั่งซี้
อ่าครับแม่น
มันมีมาได้จั่งใดจั่งซี้
เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้คนรู้ว่า
ป้า
เออ
โทโบ
เทอร์โบ
นะครับ
เทอร์โบครับ double เทอร์โบครับแต่ว่ามันหักเทอร์โบแบบ
เดี๋ยวนะ
บ่คือหมู่จักหน่อยหนึ่งอยู่ครับอืม
มันสิมีอยู่หั่นล่ะ
เออมันมัน
จะ มี
มันจั่งใดล่ะเราเฮ็ดมาหลายแล้วเนาะ
เนี่ย
เราเฮ็ดมาหลายแล้วทีนี้คนก็คนว่าจั่งซี้เดะลางคนอยู่ในคลิปก็ว่าจั่งซี้ว่าเราอะ
ครับ ครับ
เขาเนี่ยบ่เคยเฮ็ด ตู้ให้รถแห่รถแห่ให้หมอลำเขาเฮ็ดแต่รถแห่มันก็ได้เสียงคือรถแห่นั่นล่ะ
หมอลำครับ อ่า คือยังเออผมเห็นหลายเม่นเยอะ
อิหยังวะ
เออ
ก็เลยว่าก็เรานี่คิดนั่งคิดเนาะ
ครับ
เอ๊ะกูก็เป็นตาสีตาสากูบ่รู้เรื่องอิหยังเลยติวะซั่นเนาะ ก็คือคนมองเนี่ยว่าซั่นเนาะก็เลยว่า
ครับ
เราก็สิคิดไว้เลยติว่าหมอลำเราที่เราไปฟังหลายๆวงหลายๆอย่างที่เราก็เคยไปฟังเขามันต้องเป็นเสียงนี้ไหม
อุ้ย
ครับ
มันต้องเป็นไปจั่งซี้ไหม
อืม
เราก็ต้องเราก็เลยเอาเอาความรู้
เก็บความรู้มา
เราก็เอาความรู้ที่
ครับ
อั่นขี้ไล่ๆของเราเนี่ย ไปพัฒนาอั่น
<laughs>
ต่อยอดบ่ได้ติกับที่ของเขามีอยู่จั่งซี้
ครับ ครับ
กับที่เราไปนั่งฟังเนี่ยมันเสียงหม้องใดมันหาย
ครับ
ของเขามันบ่ตอบสนองเนี่ยหม้องใด
ครับ
แล้วเราเฮ็ดให้มันออกมา
ครับ
เอาหม้องที่เขาเฮ็ดบ่ได้เราเฮ็ดให้มันมาจั่งซี้แหม
ให้มันให้มันมาเบิ่งเออให้มันมาเบิ่ง
แม่น มันบ่ได้ติซั้นเดะ
นั่นแหละอยากอยากพี่น้องเปิดใจครับ
แม่นบ่ แต่ก็บ่ได้เรียนมาดอกบ่ได้เรียนมาจากตัวดอกอิเล็กทรอนิกส์น่ะเออให้
เออ
เจ็บอะไร
มันหักมันมันคิดได้อยู่แหม
เออครับ
เออมันมันมันนั่งนั่งฟังแล้วแล้วมันรู้อยู่แหมว่าหม้องใดมันบ่มา
ครับ
เราเฮ็ดจั่งใดให้มันมาจั่งซี้แหม
มามา
ครับ
เฮ็ดองศาเท่าใดห้องเท่าใดแหม
โอ๊ย อลิสมานี่เร็ว
ครับ
แม่นบ่
ครับนั่นแหละ
ดอกลำโพงเราเฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันมาจั่งซี้แหม
มัน
เออมันมีหลายอย่าง
มันก็เฮ็ดได้อยู่ล่ะมันก็มีอยู่ล่ะ
ก็ก็บ่รู้แหล้วเออนี่ก็บ่รู้นี่ก็ก็เดาด้นเดาสวดไปซั้นว่า
ครับ
อืมแต่ว่าก็ซุ่มมาเป็นปีแล้วล่ะวะ
แม่น
อ่าเรา
ก็กว่ากว่าเขาสิปล่อยออกมาครับ
แม่นมันมันมันก็ต้องลองเดะ
ครับ
มันต้องมีการทดลองเดะ
มา
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
มา
เออนั่นแหละอยากให้พี่น้องเปิดใจนะครับเปิดใจว่าอย่าอย่าอย่าไปอคติว่าอันนี้มันต้องเป็นจังซี่อันนี้มันต้องเป็นจังซี่
ไหนมาดูมือดิ
แม่น
ทุกอย่างมันเป็นไปได้เบิดครับ
แม่นเป็นได้ไปได้เบิด
แบมือออก
ทุกอย่างมันเป็นไปได้เบิด
ถ้าขยันทดลองถ้าขยัน
ครับ
ทดลองแล้วก็ขยันเอ่อใฝ่หาสิ่งใหม่ๆแล้วก็ขยันฟัง
ครับ
อลิส
มันต้องได้
ครับ
มันต้องได้ไหม
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ปีน
ตั้งแต่ตั้งแต่ power เนี่ยตั้งแต่อิหยังหลายหลายหลายอย่างเนี่ยลองผิดลองถูกลองจนว่า
รถได้ยังไง
อืมแต่มันออกมาเป็นตัวนี้
ซี้แหละเอามาก็มาม้างวิจัยจั่งซี้ม้างเบิ่งเนี่ยมันเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
มันบ่ถูกใจก็เฮ็ดแก้ไขนั่นแหล้ว
ครับ
ไม่เข้าไป
แม่นบ่ล่ะมันก็มันก็จั่งได้ออกมาจั่งซี้นะ
ครับเอาโอเคครับไปเบิ่งลูกกันโอเคขอบคุณพ่อหลายๆครับคุณพ่อคิดถึง
ครับ บ่แม่นหยังดอกพู้นน่ะพู้นน่ะวุ่นวายแล้วพู้นน่ะ
ไปลูกว่าเอาถ่ายไปดูดิ
วุ่นวายแล้ว
เข้าไปทำไม
สิเอาจากแหลมนั่นน่ะ
เดี๋ยวเสียงเหลียงเมื่อบานแล้วอย่าเป่าลูกยังเห็นพอแล้ว
อืม
โอเคครับเดี๋ยวมานะเขาจะอยู่นี่โดนเพื่อเซตระบบสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรแพงนะครับเดี๋ยวเขาสิแวะเขามาปรึกษาหารือพ่อสร้าง
เออ อ่า
เรื่อยๆนะครับผม
ก็ยามมื้อเซตระบบจูนระบบก็จั่งค่อยมาว่าว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ครับกะทิ
ออกมา
ไปฟังช่วยกัน
น่าจะได้เฮ็ดกันอยู่นี่แหละหายไม่แล้วครับแล้วก็จังไปล่องอยู่พุ่นนะ
นะ อืม
ขาติดแล้วนะ
ครับล่องที่ลำแพง
อืม
นะครับโอเคครับถาเบิ้งมือมี <coughs> ลำเพลินโชว์จะเป็นไผเบิ้งสองสองแรก โอเคครับขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับครับ ครับ